นี่เห็ดออกแล้วนะ ออกแล้วนะทุกคน ออกแล้ว เห็ดผึ้งออกแล้วจ้า เยอะแยะเลย ดูดูดูเห็นไหม เยอะแยะเลยจ้า เพื่อน โอ้ย เราไม่ได้มาจ้ะ เพราะเราคิดว่า <laughs> เสียดายจังเลยอะ คนเราเสียดายมากเลย เราไม่ได้มานะ ยุงเยอะเลยจ้ะ ตายแล้วเพื่อนแก่แล้วอะ เสียดายจังเลยจ้ะ เสียดายจัง นั่นอีกดอก ดอกนี้ใหญ่หน่อย นี่นะ โอ้ย เพื่อนๆเอ้ย เสียดายจังเลย โอ้ย กินกันอร่อยเลยนะพวกคุณน่ะ ดูสิทุกคนดู โอ้ยเยอะเลยเพื่อนๆ โอ้ย ดูนู่น นู่น เป็นแนวเลย ดูดิ โอ้เป็นแนวเลยจ้ะ เป็นแนวเลย ปาดทุกคน ดูดูดู ปาด ปาด ดูสิ โอ้ เพื่อนๆดู โอ้ย ดูนะ โอ้ย โอ้ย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  เก็บจ้าเก็บ หนอนบอกกินสบายเลย เธอมาช้า เพื่อนๆดู อู้ ดูดูดู อู้ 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 ยุงก็ อุ้ยดอกนี้เสียดายจังเลยดูดิ ดูเพื่อนๆดู อู้ ปาด ดูดิ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยว่าจะไปเลาะหาเห็ดเหลืองนะ สงสัยจะไม่ได้ไปไกลแล้วมั้งเพื่อนๆ ดูจ้า ดูสิ ดูสิ โอ้ย สุดเสียดาย แต่เดี๋ยวเล็มเอาจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย ปาด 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 ตรงไหนอีกนี่ เสียดายจังเลย เสียดาย เสียดาย โอ้ยยุงกัดนะ เนี่ยจ้าทุกคน โอ้ย โอ้ย ตาย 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 โอ้ย ยุง นี่เด้อจ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย ยุงกัด คักแท้ อันนี้อุ้งเสียดายจังเลยทุกคน เสียดายมากเลยตรงนี้นะ ดูดินี่ นะ เสียดายนะ เอาเดี๋ยวเอาไปรวม